งานนี้ฉันต้องชนะแน่ งานนี้ฉันต้องได้เอกโฮแดง อืม มีงานนี้ต้องคิดแน่
ไงฉันต้องชนะให้ได้แน่ เฮ้ยฉันต้องชนะ เอ้ย โอ้ยขาฉันเออ เออ
โอ้คือเป็นอะไรเปล่าฮะห้ามนี้ด้วยดู แต่ฉันก็ชนะอยู่ดี วันต่อมา
โอ้ นี่อะไรอ่ะ
โอ้คงจะมาจากญี่ปุ่น โอ้ เกมมาริโอเหรอ เกมนี้น่าจะลองดูเล่นดู อืม เปิดดูสิ
มาริโอเมาเรอมาแล้วจ้าเออฉันเบื่อเกมนี้เต็มทนมากเลยฉันเบื่อมาก ไงเพื่อนหวัดดีสีเดียวกันเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเป็นนักรบไวกิ้งเหรอ
ใช่จริงด้วย ฉันเป็นหัวหน้ารบไวกิ้ง ฉันขับเรือ ฉันไม่เคยเมาเรือฮักกันหน่อย ฉันเคยกินวอดก้าเต็มและฉันเมาชนเกาะล้างแต่ดีนะ
เออ แกเคยกินวอดก้าจริงเหรอเพื่อนเฮ้ยจริงเหรอจริงเหรออยากจะฉันอยากซื้อวอดก้านะซื้อที่ไหนอ่ะ ที่ไหนอ่ะ ที่มีขายอ่ะ ที่ไหนอ่ะ
เฮเว่นก็มีขายนะวอดก้า
โอ้จริงเหรอเซเว่นมีขายวอดก้าด้วยนะ โอ้ฉันน่ากินเลยวอดก้าหิวแล้วฉันอยากกินวอดก้ามากเลย โอ้วอดก้าขายในเซเว่นเยี่ยมมากเลยเพื่อน
เอาละไป โอ้วอดก้าอยู่ไหนวอดก้าอยู่ไหนวอดก้าอยู่ไหน อืม
ไอ้ไอ้นาซีมาจับฉันทำไม
เอาไปไปเลย ไปไปเลย
อ๋อไปไปเลย ไปไปเลยไปไปเลย ไปไปเลยไอ้แกทำอะไรของแกนะคะลัด
ใช่แล้วแกทำอะไรอ่ะ เออ ฉันเรื่องนี้ฉันก็เป็นไรล่ะ
เอ้ยแกทำผิดไปแล้วนะ นะเข้าใจเปล่าโอ้
ฉันทำผิดจริงไว้เหรอฮะ
แต่ฉันไม่ยอมแพ้ฉันตั้ง
ถ้าปอกเยอะๆนี่นิ้วล็อกเลยนะ
ครับ นก เอ่มนก นกหันล็อกนี้ต้อง
เอ้าไงหวัดดีฉันแกมาขโมยตังค์ฉันหรือเปล่า
โอ้ยมันทำนี่อร่อยกว่าทำเป็นลอยแก้วอ่ะเคยมีคน
ไอ้ต้องเรื่องนี้ก็คุยขอนอนอกว่านะไงแกเปล่าฉันไม่ได้ขโมยตังค์คักกันหน่อยฮะ
ทำเค้กก็มี เออแต่เดี๋ยวนี้ปีนี้มันเยอะมันออกทั่วประเทศเลยไง
ไงแกงี้ไกเจ้าขโมยจริงแม่ง
เพื่อนแทนที่จะไปโรงพยาบาลมากกว่า
เขาไม่ยอมให้สัตว์ไงเพราะเขาดื้อ
โอ้ทำไมถึงฉันป้ายใช่กับป้ายหยุดนะเนี่ยเออถึงไม่คุยกับฉันน่ะ คุยกับฉันทักทีหน่อยได้ไหมคุยกับฉัน
อาทิตย์นี้ไปวาทีนัน
ตอนแกไม่คุยก็แกเหมือนป้าหยุดกลางห่างอ่ะ
โอ้ใช่ แต่ฉันต้องเปลี่ยนธงใหม่ด้วยล่ะ ฉันเหมือนกับป้ายหยุด โอ้เราทำไงดีอะเพื่อน
ทำนี่ของดีมาให้เพื่อนเพื่อนเข้าใจเปล่าโอ้ไง
มันเป็นกินเกมอะไรของเขาเนี่ย
โฮเวียน
มันจะไปอยู่ในเกม
เฮ้ยเราเป็นทหารโฮเวียนยังไงใช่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 ฉันมีของดีมาให้ทุกคนให้ดู เป็น เอ้ยฉันเป็นนาซีเยอรมันได้เลยฉันเบื่อประเทศนี้เต็มทนแล้วล่ะฉันเบื่อมากจริงๆเลยฉันเบื่อจริงๆเอ้ยฉันก็เบื่อประเทศประเทศเยอรมันนะเยอรมัน
เดี๋ยวก่อน
โอ้โอ้ยฉันอยากได้รถถังมากเลยฉันอยากได้รถถังมากอ่ะฉันได้
อืมได้เลย นี่ได้ตังค์แล้วเหลือแต่เหลือแต่คอมพิวเตอร์รถจักรยานยนต์ได้ก็รับตูม
โอ้ฉันกินวอดก้ามาเกินไปหรือเปล่าเนี่ยหยุดไปนะรัสเซียออกไป
โอ้ซาอุดิอาระเบียเป็นไงบ้างน้ำที่นี่อะฮะเย็นหรือเปล่าฮะ ฮะเย็นเปล่าเปล่า ก็ใช่นะฉันชอบอากาศเย็นๆฉันฉันดื่มนม จำด้วยล่ะนะ
เอ้ยขอนมหน่อย ฉันก็ชอบกินน้ำมะนาวแต่ฉันน่ะบอกว่าแกไม่ชอบกินน้ำมะนาวดิแกแกนะเบื่อน้ำคุก เฮียนเห็นดีเฮียนนี่ปุ่มอะไรอ่ะ
โอ้เป็นปุ่มอันตรายนะห้ามเปิดเด็ดขาด นะเพื่อนเข้าใจเปล่านะงั้นจะแปลงร่างเป็นไง
โอ้แกกลายเป็นเพศมหาอำนาจเหรอเฮ้ยเฮียนเออเฮียนนี่โอ้นี่เฮ้ยนี่ปุ่มอะไรอ่ะลองกดดูได้ไหมเนี่ย
เพื่อนอย่าเปิดตู อืม
แกต้องตายเข้าใจเปล่าเฮ้ยแกต้องตายไหมเออเอ้ยกูว่าแล้วเอ้ยเป็นไงเดียวอืม
อืม
เอ้ย
โอ้ง่ายวัดดีเพื่อนแกแปลงร่างใหญ่เกินไปฉันใหญ่สุดที่โลกแล้วล่ะ โอ้ยเฮ้ยนี่มันหินโบราณนี่
เฮ้ยเป็นหินต้องคำสาปหรือเปล่าอาจจะเป็นหินเก่าๆก็ได้
โอ้หินเก่าๆนี่เขาว่าเป็นหิน
โอ้หินอะไรก็ไม่รู้
โอ้มันหินต้องคำสาปถ้าเกิดถ้าเกิดไม่เชื่อเรื่องนี้แกต้องตาย
ไอ้ฉันไม่เชื่อเรื่องนี้เอาไปโอ้ย โอ้ยแก แกไม่ฉันไม่เชื่อเรื่องนี้ก้อนหินนี่เป็นก้อน หินคำฮีบ้าบออะไรดิ
มันต้องเชื่อเป็นก้อนนี้โอ้ย แกแกใจร้ายมากแกใจร้ายจริงๆ
เอ้ยก้อนหินหินนี่อาจจะเป็นก้อนหินคำสาปก็ได้ฮะฮ่าฮ่าฉันจะทำให้เจ้านั้น